วันนี้เราจะขยายพันธุ์ต้นพรมญี่ปุ่นค่ะ ให้ผู้สูงอายุช่วยทำนะคะ อันนี้คือกิ่งพันธุ์ เราแช่ด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ แช่น้ำไว้นะคะ จากนั้นก็เตรียมดินค่ะ ให้ผู้สูงอายุ คนดินให้เข้ากันนะคะ คนเลยค่ะ จากนั้นเราก็ เอากิ่งพันธุ์ลงปลูกเลยในดินเลยนะคะ วันนี้มีคุณพ่อ คุณพ่ออะไรคะ
พ่อติว
คุณพ่อติวช่วยลุงพ่อติ๋วช่วยปลูกค่ะ อ่า ปลูกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เอาดินใส่อีกนิดนึง เติมดินค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ และแล้วต้นไม้ของเราก็จะออกดอกทันที <laughs> ขอบคุณคุณลุงติ๋วค่ะ เสร็จแล้วชโย เก่งมากๆเลยค่ะ